สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับหวานอีกแล้วนะคะใน London Area Guide นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปชมย่านหนึ่งที่ก็เป็นย่านที่ดังเหมือนกันเนาะก็คือสำหรับเด็กที่จะมาเรียนพวก Imperial College อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ย่านเนี้ยก็คือจะอยู่แถว ย่านตะวันตกของในลอนดอนเนาะย่านเนี้ยค่ะก็จะชื่อว่า Earl's Court นะคะเฟรนเนี่ยเป็นลูกค้าของ BACCOM เหมือนกัน ตอนนี้เฟรนมาอยู่ที่อังกฤษประมาณ 2 ปีแล้วนะคะ ก็คือน้องเนี่ยก็เป็นน้องที่น่ารักมากๆ ถ้าใครเคยไปดูคลิปที่ เป็น testimonial ของเราเนาะอยู่ใน YouTube นะคะ testimonial ของน้องเฟรนเนาะที่เขาอยู่ที่Covent Garden ตอนนั้นเนี่ยก็คือหาบ้านให้น้องเฟรนเนี่ยอยู่ในใจกลาง Covent Garden เลย ซึ่งเป็นอะไรที่น้องเฟรนตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าถ้าตอนนั้นเนี่ยก็คือบ้านของน้องเนี่ยก็คือแบบเดินไปมหาลัยได้เลย อยากจะให้เฟรนแบบว่าแนะนำตัวเองแล้วก็แนะนำเมืองนิดนึงแล้วกันค่ะ
ชื่อเฟนค่ะเรียนที่ AA School London นะคะเคยเรียนแล้วก็เพิ่งจบมา2 เดือนค่ะ
อืม ประมาณ2 เดือนตอนนี้คืออยู่ไทยเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะตอนนี้กลับไทยแล้ว
ก็จะมารับปริญญา
ใช่ค่ะ
ช่วงแรกเนี่ยพี่ขอมีคำถามอยากจะให้แบบเป็น this or that เนาะเพื่อที่จะได้แบบรู้จักเฟรนมากขึ้น อยากให้แบบถามเร็วตอบเร็วเฟรนสามารถ ไม่ต้องคิดเลยตอบเลยนะโอเค
โอเคค่ะ
สว่างหรือมืด
สว่างค่ะ
ข้าวหรือขนมปัง
ข้าวค่ะ
Victorian style หรือว่าเป็น Modern style
Modern style ค่ะ
บ้านส่วนตัวหรือว่าอยู่หอพัก
บ้านส่วนตัวค่ะ
ลอนดอนหรือกรุงเทพ
อืมอันนี้ยากเลย
เออ
<laughs> กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเนาะเออฉันโอ๊ยจริงเหรอแต่พี่นึกว่าแบบเราจะเลือกลอนดอนเพราะว่า ไปตามดู IG น้องก็แบบว่าชอบถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ยสาย art สาย art แล้วก็แบบเห็นไปแบบ
อืม
park ไปคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยที่เห็นเราก็ไปบ่อยก็เลยนึกว่าจะแบบเลือกลอนดอนเนาะอะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันมากขึ้นอีกนิดนึงเราอยู่
อืม
Earl's Court มากี่เดือน
เอออยู่มา1 ปีค่ะ
1 ปีแล้วเหรอเดี๋ยวนะเรามาอยู่อังกฤษประมาณกี่ปีแล้วนะ
ปีครึ่งค่ะ
ปีครึ่งเออเวลามันก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันเนาะเพราะว่า
<laughs> ใช่
วันแรกที่เฟรนมาเนี่ยก็คือหวานก็เจอเฟรนตั้งแต่วันแรกที่เฟรนมาถึงอังกฤษเลยเออเออเออไวเหมือนกันอะอยากจะถามว่าแบบ Earl's Court เนี่ย คิดว่าย่านเนี้ยให้เปรียบเทียบกับ ที่เมืองไทยอะจะเหมือน ย่านไหน
อืม อืม เหมือนแบบคือย่าน Earl's Court มันจะเป็นย่านที่อยู่อาศัยซะส่วนใหญ่อะค่ะแล้วก็แบบมีร้านอาหารบ้างแต่ว่า
อืม
ก็จะแบบมันมีแค่พอสมควรนะคะก็คือจะน้อยน้อยกว่าตรงแบบย่านโคเวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่เหมือนแบบมันจะสงบ อืมจริงๆก็คล้ายๆแบบ แถวแบบ สะ สะพานควายอารีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สะพานควายอารีเหรออืม
มันแบบมันเป็นที่อยู่อาศัยเยอะแล้วก็มีแบบพวกร้านอาหารมีคาเฟ่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วที่น่าสนใจคือย่านเนี้ยรู้สึกว่าจะเป็นแนวแบบ Victorian style คือจะ
ใช่ค่ะ
สไตล์แบบอิฐอิฐอะไรแบบเนี้ยใช่ไหมแล้วบ้านที่ได้รอบเนี้ยก็คือเป็นอิฐปะ
บ้านที่ได้รอบนี้เหมือนเป็นตึกอะค่ะแต่ว่าเป็นตึกอิฐนะคะเป็นสีแดงแต่ว่าก็เป็นแบบเป็นตึกที่มีอายุนิดนึง
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะว่าย่านเนี้ยอาจจะแบบหาตึกใหม่ๆแบบ modern เหมือนแบบ Liverpool Street Canary Wharf ที่เราเคยคุยกันไปก่อนหน้าเนี้ยจะยากนิดนึงเหมือนมันสร้างตึกใหม่ไม่ค่อยได้เออเลยจะเห็นเป็นสไตล์วิกตอเรียนซะส่วนใหญ่
อืม อืมอืมใช่ค่ะ
นี้แล้วอยากจะให้อธิบายนิดนึงว่า Earl's Court describe Earl's Court มาให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
อืมสำหรับเฟน Earl's Court เป็นแบบเป็นส่วนใหญ่จะเป็นที่พักอาศัยอะค่ะแล้วก็เป็นพวกโรงแรมแล้วก็เหมือนอาคารเนี่ยก็จะส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวแล้วก็เป็นสไตล์เก่าเป็นบ้านแบบบ้าน traditional อะค่ะ ที่แบบดูเก่าๆนิดนึงเป็นบ้านแถวซะส่วนใหญ่
เออ อืม
อืมแล้วก็
บ้านแถวซะ
ใช่แล้วก็พวกคนที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่จะเป็นคือคนไทยเยอะแล้วก็มีเป็นชาวแบบ ทางที่ออกทางแขกอะค่ะ ทางแขกอยู่เยอะมากแล้วก็พวกร้านอาหารก็จะมีแบบพวกร้านอาหารแขกเยอะอาหารอินเดียมีร้านอาหารไทยนิดหน่อย
อ่า
ค่ะประมาณนี้
อืมแถวเนี้ยจริงๆมันอยู่ติดกับเซาเคนแล้วติดกับอะไรอีก
อ๋อใช่ค่ะเป็นติดกับ High Street Kensington ค่ะก็ตรงแถวนั้นก็จะมีย่านช้อปปิ้งเป็นถนนใหญ่เป็นช้อปปิ้งมีหมดเลยมี
อืม
H&M มี Zara มี COS มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกแบบแบรนด์ที่แบบดูโอเค
อืม อืมแล้วก็ที่สำคัญพี่มีบอกทุกคนไปแล้วว่ามันใกล้กับ Imperial College
ใช่ค่ะ
มากซึ่งแถวเนี้ยพี่รู้สึกว่าก็จะเจอแบบเด็กนักศึกษาเยอะเหมือนกันนะอยู่แถวนี้อืม
ใช่ค่ะคนไทยอยู่ Earl's Court เยอะมากเลย <laughs> บางทีเดินเจอ
จริงๆ คนที่แบบอยากอยู่บ้านแชร์ที่เป็นแบบบ้านแชร์คนไทยอะไรเงี้ยอยู่แถวเนี้ยหมดเลย เพราะว่าใกล้ๆจากเนี้ยสถานีใกล้ๆก็จะแบบ
อืม
Hammersmith หรืออะไรแบบเนี้ยก็คือเป็นคนไทยอยู่ย่านนี้ค่อนข้างเยอะเออพี่ก็รู้สึกว่าแบบคนไทยอยู่เยอะ
อืม ค่ะ
แล้วอยากจะถามนิดนึงว่าถ้าเกิดสมมติว่าให้นึกให้พูดถึง Earl's Court อย่างแรกที่เราจะนึกถึงคืออะไร
อืมสงบแล้วกันนะคะ
มี สงบความสงบอืม
อืมใช่
เออแล้วมีคำถามหนึ่งตะเกียตอนที่ถาม this or that อะ เออ เห็นบอกว่าชอบ modern style แล้วพี่ว่าพี่ก็รู้จักเฟรนระดับหนึ่งพี่ว่า
<chuckles>
ก็น่าจะชอบอะไรแบบ modern อาจจะมีมินิมอลบ้างนิดหน่อยปะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่า ทำไมมาอยู่ <laughs> ทำไมมาอยู่แบบ
<chuckles>
เออ แถวนี้
เออเรียกว่าคือเหมือนตอนแรกอยู่ตรงแถวโคเวนมาใช่ไหมครับอันนั้นค่อนข้าง modern นิดนึงแต่ว่าทีนี้อ่ะเหมือนย่านนั้นมันวุ่นวายอะค่ะเป็นก็เลยเหมือนอยากที่แบบอยากได้ที่ที่สงบแล้วก็ห่างจากตัวเมืองมาหน่อยแบบเกือบเกือบโซนสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกก็ดูแถวลิเวอร์พูลเพราะว่าเหมือนแบบมันก็เป็นตึกใหม่
เออ อืม อา เออ
แต่ว่าหาไม่ได้ <chuckles> ก็เลยไปย้ายไปฝั่งหนึ่งที่เป็น Earl's Court ซึ่งแบบมันคือเหมือนพี่ชายเฟนก็แนะนำมาเพราะว่าเขาเคยอยู่แถวนั้นก็บอกว่าแบบมันย่านเป็นแบบที่พักอาศัยหมดเลยแล้วก็สงบ
อา ใช่ๆๆเพราะว่าจริงๆ
เลยเลือกเป็นโซนนั้น
Liverpool Street ก็อาจจะยังแบบพลุกพล่านเหมือนกันเออแต่ว่ามาฝั่งนี้ก็คือแบบจะเงียบๆหน่อย
ใช่
เออแล้วอยากจะถาม ว่าถ้าเกิดแบบอยู่ย่านเนี้ยจะเหมาะกับคนประเภทไหนเป็นพิเศษเปล่า
อืมจริงๆก็ได้ทุกประเภทนะคะเพราะว่ามันคืออยู่ระหว่างกึ่งๆแบบโซนหนึ่งโซนสองอะค่ะเพราะฉะนั้นก็คือเข้าเมืองง่ายแล้วก็แบบพอมาอยู่ห่างจากตัว center เนี่ยมันก็จะมีความสงบเพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็ ตรงที่เฟนอยู่อะมันก็มีแบบพวกซูเปอร์มาร์เก็ตมีพวกแบบร้านอาหารแล้วก็มีแบบพวกที่ซื้อแหล่งซื้อของอะค่ะพวก High Street Kensington เงี้ยมีแบรนด์แบบแฟชั่นก็คือครบหมดเลยอยู่ได้ทุกแบบ
เออก็สะดวกเนาะสะดวกแล้วมันก็เดินทางไม่ได้ลำบาก
ใช่
เมืองหรืออะไรอย่างงี้เนาะโอเค อันนี้เนาะก็เหมือนเดิมค่ะทุกคลิปหวานก็จะแบบว่ามีไปหาข้อมูลมาเพิ่มให้กับ น้องๆที่กำลังดูอยู่อะเนาะเผื่อจะได้เป็นแบบว่า เป็นแนวทางเพิ่มขึ้นเนาะก็คือ Earl's Court เนี่ยอยู่ระหว่างแบบจริงๆใน Travel Card อะเขาเป็นทั้งโซน1และโซน2 เนาะ
อืมค่ะ
แล้วก็ อยู่ในฝั่งตะวันตกนะคะแล้วก็มี Tube Station ซึ่งมีให้บริการอยู่บนสาย Piccadilly มี District นะคะก็แล้วก็สามารถที่จะนั่ง ตรงไปสนามบิน Heathrow ได้เลยเหมือนกัน เนาะแล้วก็มีร้านอาหารคาเฟ่ผับเบเกอรี่ซูเปอร์มาร์เก็ตสวนสาธารณะก็อยู่ตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็มีที่พักแนว Victorian Style เยอะ สถานที่ท่องเที่ยวดังๆ ก็อาจจะมีเป็น Earl's Court Exhibition Center นะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะ มันไม่ได้ไกลกันเลยก็จะเป็นแบบ Natural Museum ปะ Natural History Museum
ใช่ค่ะ
แล้วมีเป็น museum หลาย museum เลยแบบ Albert Hall อะไรเงี้ย ก็จะอยู่แถวนี้เหมือนกัน โอเค อ่ะ เดี๋ยวอยากจะให้ น้องๆที่ดูอยู่เนาะ เผื่อเขาจะได้เห็นหน้าตาของ area นี้มากขึ้น เดี๋ยวพี่ขออนุญาตแชร์ อันนี้นิดหนึ่งแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่งเนาะ ก็คืออย่างที่เห็นอะตึกแดงๆขาวๆเนาะแล้วก็ เนี่ยมันก็จะมีเป็นร้านจีน อะไรแบบเนี้ยนะคะ มีร้านอาหารเวียดนามปะ
อาหารเวียดนามมีแต่ว่าน้อยอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบบอาหารแขกแล้วก็มีจีนนิดหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่จะเน้นเป็นแขกไปทางแขกมากกว่าอาหารอินเดียอะไรค่ะ
อ๋อ ก็คือแบบแขกๆเยอะนิดนึงเนาะ อันนี้ก็คือจะเป็น
ใช่ใช่
Tube Station เลย ตรงข้าม Tube พี่จำได้ว่ามีแบบเบอร์เกอร์ร้านแบบ อาหารเยอะมาก ร้านของกินเยอะมาก
ใช่ค่ะ
เนาะถ้าเกิดใครอยากจะแบบ ดู แบบ รูปหรือว่าวิดีโอให้เยอะกว่านี้ก็คือลองไป search หาเพิ่มเติมได้นะคะ โอเค ตอนนี้อยากจะให้ เราแชร์นิดนึง วันนี้ก็คือแบบอยากจะให้แชร์ว่าทำไมถึงเลือกที่พัก ที่ Earl's Court หรือว่าเลือกที่พักนี้ที่เราอยู่ตอนนี้ค่ะ
คืออย่างแรกคือเฟนอยากได้ความสงบอะค่ะเพราะว่าเหมือน แบบคือตอนที่เฟนไปเรียนเนี่ยเฟนไปเรียนตรงแถวแถวแถว British Museum ซึ่งแถวนั้นนะมันเป็นอยู่ในตัวเมืองแล้วแบบแถวนั้นมันก็ค่อนข้างวุ่นวายอะค่ะแล้วถ้าสมมุติแบบกลับบ้านมาแล้วรู้สึกวุ่นวายอีกแล้วมันทำงานยากก็เลยอยากได้เป็นโซนที่แบบสงบจะได้ทำงานได้หรือแบบอะอยู่ใกล้สวนอะไรเงี้ยค่ะจะได้แบบถ้าว่างก็เดินไปสวนได้ออกกำลังกายได้แล้วก็
อืม อืม
ที่สำคัญก็คือต้องมีพวกซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ใกล้ๆอะค่ะ ใช่ก็เลยเลือกเป็นโซนนี้แล้วก็โซนนี้ก็มี
อืม
Tube เข้าถึงได้หลายสายด้วยก็เดินทางสะดวกค่ะ
อืม เราถ้าเทียบกับโคเวนอะ
เออเป็นว่า Covent Garden มีข้อเสียอย่างเดียวก็คือเสียงอะค่ะเสียงดังใช่แล้วก็พวกสัญญาณเน็ตก็จะไม่ดีเพราะว่าคนมันเยอะเหมือนแย่งกันใช้อะค่ะมีแค่สองอย่างที่แย่ที่เหลือโอเคหมดเลย
ความสะดวก เสียง เออ เราในตัวห้องมันก็น่าจะต่างกันว่าแบบโคเวนกับที่เนี่ย
อืมต่างกันใช่คือ Covent ก็บ้านใหม่เลยค่ะแบบสวยเลยแต่ว่าตรงโซน Earl's Court เนี่ยก็จะเก่าๆหน่อยแล้วก็ผนังไม่ค่อยเก็บเสียงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างตึกที่เป็นอยู่เนี่ยมันเป็นแบบเป็นตึกค่อนข้างเก่าแบบมีอายุนิดนึงแล้วก็คนที่อยู่เนี่ยเป็นแขกหมดเลยพอแบบเปิดประตูเข้าไปปุ๊บแบบมีกลิ่นแขกเลยอะ
จริงเหรอแล้วคือในนั้นมีแฟลตกี่แฟลตแบบว่ามีกี่ห้อง
อืมใช่ อืมคือมันมี7ชั้นนะคะชั้นหนึ่งก็ประมาณ10ห้องค่ะ
อ๋อก็คือก็ใหญ่อยู่เพราะว่า
ใหญ่ค่ะใช่
คนการ์เด้นรอบที่แล้วอ่ะก็คือจะแบบ มีอยู่แค่สี่ห้าห้องป่ะในตึกนั้นอ่ะ
เหมือนมีแค่สามห้องเองค่ะโคเวนมีสามห้องใช่ค่ะ
สามห้อง อันเนี้ยก็คือเป็นตึกใหญ่ อยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะเนี่ยอืมอัน
นะ
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืมแต่ห้องก็คือต่างกันเลยเนาะโอ้ยเสียดายอยาก
ต่างกันเลยคนละแบบ <chuckles>
รูปมาให้ดูอยากดูแบบอาจจะรอบหน้าได้ไหมแต่ว่าตอนที่คุยโคเวนอะอยากเห็นรูปว่ามันต่าง
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวเฟน save ไป <chuckles>
เออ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 เผื่อแบบ เนาะได้แบบว่าเออเห็นภาพว่า อ่ะ Victorian Style กับ Modern Style เป็นแบบไหน จำได้ว่าตอนโคเวนนี่คือแบบเขามี ที่ชงกาแฟอะไรเงี้ยให้ด้วยใช่ปะอันนี้นี่ไม่น่ามี
อ๋อ อันนี้มีเป็นกาน้ำค่ะแต่กาน้ำแบบเขอะว่าขึ้นสนิมอะไรเงี้ยแล้วก็มีอืม
เข้าใจ อันเนี้ยราคาเท่าไหร่อ่ะที่เฟนอยู่
<chuckles> 2,300ต่อเดือนค่ะ
2,300ตอนโคเวน ก็
ตอนโคเวน น่าจะถูกกว่านิดนึง
ถูกกว่านี้อ๋อประมาณ1,900ตอนนั้นแต่ว่าอันนี้ก็คือราคาเมื่อวานสัก2 ปีที่แล้ว เออ
ใช่ค่ะ
ก็จะบอกว่าแบบราคาที่พักอ่ะคือปีเนี้ย แพงขึ้น20%ทุกที่ เออ
อืม
ใช่ ก็ใครสนใจก็บอกนะคะเดี๋ยวช่วยหาติดต่อ BACCOM มานะคะดูแลประดุจญาติมิตรนะคะเออ
<chuckles>
แล้วก็นอกจากให้หาบ้านตอนนั้นก็คือ ให้ช่วยตอนนั้นเฟรนก็คือให้เราช่วยแบบ billing อะไรแบบเนี้ยด้วยใช่ไหม ติดอินเทอร์เน็ต
ใช่ค่ะ
อะไรแบบเนี้ยเนาะ เออใช่ อยากให้รีวิวนิดนึงได้ปะว่าแบบดูแลเป็นไงบ้าง
อืมดูแลดีเหมือนพี่น้องเลยค่ะ
น้อง เออจริงๆอ่ะหลังจากที่เฟนเข้าไปอยู่ก็มีทักอะไรมาอยู่แล้วนี่เดี๋ยวจะไปงานรับปริญญาน้องด้วย <laughs>
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
เออแป๊บเดียวจริงๆแล้วอยากจะถามมีคำถามอีก
ค่ะ
เอออ่ะข้อดีข้อเสีย ของย่านนี้หรือว่าที่พักนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่าเราอยากจะแบบแชร์
อืม ก็ข้อดีอย่างแรกที่บอกไปเรื่อยๆก็คือสงบค่ะแล้วก็ปลอดภัยปลอดภัยเพราะมันเป็นย่านที่อยู่อาศัยแล้วก็
อืม อืม
ข้อที่สองคือร้านอาหารเยอะแบบซูเปอร์มาร์เก็ตก็เยอะแล้วก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ก็คือมีเทสโก้มีเซนเบอรี่มี เอ่อ เวสโทสครบเลยสามอย่างแล้วก็มี
อืม อืมอืม
Tube หลายสาย มี
อืม
สองใช่แล้วก็อยู่ใกล้สวนสาธารณะค่ะ
อืม
แต่ว่าข้อเสียก็คือ ย่านเนี้ยก็คือมันจะมีแบบปิดซ่อมถนนบ่อยเพราะว่าเหมือนแบบพอมันอยู่ใกล้ Tube แบบเหมือนมันน่าจะคนใช้เยอะอะค่ะแล้วก็เหมือนเขาก็ซ่อมถนนบ่อยแบบไม่รู้เพราะอะไรแบบซ่อมเกือบทุกอาทิตย์เลย
จริงเหรอ
แล้วก็ที่พักอาจจะเก่าหน่อยแต่ว่าโอเคค่ะแบบไม่มีปัญหาอะไร
เนาะเออดีดีดีแล้วอยากจะให้เฟรนแบบแนะนำ ไป Earl's Court ต้องไปที่ไหนหรือว่าร้านอาหารอะไรมีอะไรแนะนำไหม พาไปเดินเปิด Google Map ให้ดูหน่อยค่ะ
อืม อืมเช่นกดแชร์ได้เลยไหมคะ
อืม ได้เลย ถ้า Earl's Court แถวนี้ก็ The Mario อย่างเงี้ยได้ไปกินปะ
เออไม่ไม่ค่ะร้านอะไรนะคะ
เออแต่ว่าจริงๆมันอยู่ติดกันเออมันอยู่ตรงเซาเคน ร้านชื่อว่า The
อืม
Mango คือร้านเนี้ยคือเป็นร้านที่เจ้าหญิงไดอาน่าเคยไปกินแล้วก็ชอบอะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบ
อ๋อ
มีสปาเกตตี้อร่อยมากอืม
อืมอืมค่ะ
มาเหมือนกันไปมาหลายรอบแล้วจริงๆถ้าเกิดไปรอบนี้ก็ถ้าเกิดกลับมาอังกฤษรอบนี้ก็เพนควรที่จะลองนะถ้ามีโอกาสนะ
อืมได้ค่ะเดี๋ยวลองไปลอง <laughs> อยากกินอยู่แล้ว
ไปให้ใกล้ด้วยใกล้ใกล้ที่ เราอยู่ด้วย
อืม
อืมมา เอาร้านแนะนำสไตล์เฟนได้เลย
เออคือเฟนอยู่ตรงโซนตรงเนี้ยค่ะตรงแถวหัวสี่แยกตรงนี้เลย
อืม
แล้วก็ที่ใกล้ที่สุดที่เฟนชอบไปกินก็คือเป็นร้านอาหารไทย
แต่ ขอ ก่อนขอดูไอ้ข้างหน้าบ้านเฟนนิดนึงได้ปะ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวเฟนลงไปเดิน เนี่ยค่ะเป็นตึกนี้เลย
อ่า
ก็คือเป็นอิฐสีแดงๆแต่ว่าก็มีอายุนิดหน่อย
อ่ะ เอ๊ะตรงนี้ก็คืออยู่ตรงเดี๋ยวนะพี่ว่าพี่เคยเห็นเดินจากสถานีแบบ2 นาที
เป็นสถานีใช่ค่ะสถานีก็ไปทางนี้แล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆเลย
แล้วก็มันอยู่ตรงจุดก่อนที่จะเป็นสี่แยกไฟแดง
ใช่ใช่ค่ะอยู่สี่แยกไฟแดง
ใช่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 เออเคยเคยเหมือนเคยเคยเข้าไปดูตึกนี้ด้วยโอเคอยู่นะ
อืม
อืม
ใช่ค่ะโอเคเลย
อืม โอเค อ่ะ นี่หน้าตาก็เป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดเลี้ยวขวาอะก็คือถ้าตรงไปก็จะเป็น Earl's Court Station ใช่ปะ
ใช่ค่ะตรงไปทางเนี้ยค่ะ
แล้วก็มันก็จะมีร้าน เซนเบอรี่อยู่ตรงนี้
ใช่เซมเบอรี่อยู่ตรงข้ามเลย
อ่าโอเคแถวนี้น่าจะร้านอาหารจีนเยอะอยู่ไหม
ร้านอาหารจีนมีสองร้านค่ะแล้วที่เหลือเป็นร้านอาหารแขกหมดเลย
<laughs> เอาโอเค
<laughs> แต่ก็อร่อยดีนะ <laughs> ได้อยู่
เออ อร่อยดี อย่างนี้ไปกินอะไรร้านอาหารแขก กิน
อาหารแขกมีแบบเคบับอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเคบับโอเค
อืม
อ่ะแนะนำได้เลย
ก็ถ้าเดินตรงมาอีกนิดนึงมันจะมีอยู่ใกล้ๆที่อยู่ตึกเดียวกันเลยเป็นยังเป็นตึกสีแดงอยู่อะค่ะ
อืม
ก็เป็นร้านเอ็ดดี้ไทยเป็นร้านอาหารไทยค่ะเป็นว่าแบบสำหรับเฟนมันอร่อยสุดแล้วตั้งแต่อยู่ในอังกฤษมาอาหารไทย
เคยเคยเคยไปกิน อร่อย
อร่อยจริงใช่อาหารแบบราคาถูกเลยค่ะ
ราคาก็ไม่แพงใช่ไหม ดี เออเออเออไปกินอะไรบ่อย
อืม โอ้เปลี่ยนไปเรื่อยเลย <laughs> มันมีแบบ
อย่างด้วยเหรอ
มันมีคอหมูย่างมีแกงพะแนงมีแบบเป็นพวกยำยำอะไรก็มีค่ะ
อืม เออเออเออเอ้ยเคยไปกินร้านนี้อยู่อร่อยอร่อย
อืม
อ่ะ
ก
ใกล้เลยอ่ะ
็ ใช่
เฮ้ยถามถามหน่อยอยู่นี่นี่คือแบบทำอาหารเองหรือว่า
อ๋อส่วนใหญ่จะทำอาหารเองค่ะเพราะว่าก็ง่ายดีแต่ว่าถ้าคือสมมติถ้าไปกินร้านก็คือไปกินกับเพื่อนนะ
อ่า อ่า อ่าโอเคอ่ะแอดดี้
ใช่ ใช่แล้วอีกร้านหนึ่งก็คือไปตรงแถวแถว High Street นะคะ ชื่อร้านบาลานเป็นร้าน brunch เหมือนแบบขายพวกอาหารเช้าค่ะแต่ว่าเขาขายทั้งวันนะคะ
อ่า มีรูป
อืมเดี๋ยว
เอออยากเห็น
ให้ดู
อ๋อเพราะว่าดูข้างนอกอ่ะมันเหมือนแบบแขกๆนิดนึงไม่ใช่ใช่ไหมเป็นร้านแบบบริติชเลยใช่ปะ
ไม่ใช่เป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นชาติอะไรแต่ว่า เป็นแบบเหมือนเป็น
อา
feel เหมือนอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาๆๆๆอุ๊ยน่ากิน ไปบ่อยไหมร้านนี้ โอ้อันนี้นะ
เออเคยไปครั้งเดียว <chuckles> แต่ว่าอยากไปอีก
เอออยากไปอีก
<chuckles>
ดีๆๆๆน่ากินมากเลยอะ อืม
อืม
แล้วมีที่ไหนอีก
อืม อีกร้านหนึ่งจะเป็นร้านข้าวมันไก่อะค่ะชื่อเป็น
อืม
บูจิสตรีทเบเกอรี่ค่ะ
ร้านข้าวมัน
เป็นร้านข้าวมันไก่ คืออยู่ในโรงแรมอะค่ะอยู่แถวเซาท์เคนซิงตัน
ร้านข้าวมัน เหรอ น่าสนใจอะ
ใช่
ไม่รู้จักไม่รู้เลยอะว่ามีร้านข้าวมันไก่อยู่ในโรงแรม
เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยน่ากิน <chuckles> อร่อยดีอันนี้ไปกินบ่อย
เท่าไรอะ กี่ปอนด์ กี่ปอนด์
อืม
เผื่อคนที่บ้านจะได้รู้ว่าแบบ
น่าจะแบบประมาณ18-19 ปอนด์นะคะราคาโอเค
ว่ามันเกือบ8 8 9 800-900 บาทไทยได้เปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะประมาณนั้น
แต่อร่อยใช่ไหม อร่อยเลยใช่เปล่า
อร่อยเลยอร่อยเลยค่ะให้เยอะด้วยค่ะ
อืม อ๋อ มันเป็นร้านแบบร้านอาหารจีนเปล่า
เออเป็นร้านอาหารสิงคโปร์ค่ะ
โปเลยอืมน่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ
เออไว้ต้องแวะไปกิน
อืมที่ไปกินบ่อยๆมีประมาณเนี้ยค่ะ
ประมาณนี้เนาะ3ร้านนี้
ใช่
เออแล้วแถวนั้นก็คือใกล้เซนเบอรี่ทุกอย่างเลยใช่เปล่าแบบ
ใช่ค่ะมีเทสโก้มีเวสโคสด้วย
อืมอ่ะไหนๆเฟนก็เปิด Google Maps อยู่ <chuckles> เฟนลอง search
<chuckles>
Mario D A The แล้ว
อ๋อ ดามาริโอใช่ไหม
เดมาอ้าวเคยไปกินใช่ไหม
ไม่เคยค่ะแต่เห็นคนไปเยอะมากเลย
เออเคนซิงตัน เนี่ยมันไกลจากเราเยอะเปล่า
อ่าไม่ไกลมากค่ะ
อร่อย เอออ่ะเปิดรูปให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะคะ
อืม
เออ เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ร้านเนี้ย
เป็นอาหารอิตาเลียน
เป็นร้านอาหารอิตาเลียนดี พิซซ่าก็ดี แต่เนี่ยไอไอเนี้ยไอซีฟู้ดสปาเกตตี้ซีฟู้ดอะ
อืมอืม อืม
ที่สุดทีรามิสุของเขาก็คือที่สุดนี่ขายของมากเพราะว่าไปบ่อยมาก
<chuckles>
เออไปบ่อยมาก อืม ถ้ามีโอกาสนะควรจะไป บอกเลย
เดี๋ยวลองดู
เออ
<chuckles> ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะได้ไปไหม
เออครั้งนี้นี่ plan ยังไงบ้างมารอบนี้
ไม่ กะไปชิวๆเลยค่ะพักผ่อนเพราะว่าไปเที่ยวหมดแล้ว
อ๋อเออใช่เป็นนักท่องเที่ยวมากเลยอ่ะแบบเราเป็นคนที่แบบ
<chuckles>
เออเฟรนอยู่ไหนเดี๋ยวบางทีแบบมีรูปเฟรนไปอยู่เมืองอะไรก็ไม่รู้แบบไปเที่ยวบ่อยมาก
อืม
แล้วก็ไปคอนเสิร์ตเยอะมาก ใช่ไหม
ใช่
เอออะอยากจะให้แชร์หน่อย แชร์อะไรก็ได้เกี่ยวกับแบบ1ปีหรือปีครึ่งที่เราแบบว่ามาอยู่ อังกฤษแล้วเราอยากจะแชร์ให้น้องๆฟังหรือว่า เป็นประสบการณ์ส่วนตัวอะไรอย่างงี้ก็ได้ที่แบบโหถ้าอยู่ไทยคงหาไม่ได้แบบนี้อะไรเงี้ย
อืมเป็นว่าการไปอยู่อังกฤษอะมันมีอิสระเยอะขึ้นนะคะเพราะว่าคืออย่างแรกคือเราต้องอยู่ด้วยตัวเองแบบอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยมันแบบเหมือนดูแลตัวเองอะค่ะ
อืม
ก็จริงๆอย่างหนึ่งก็คือทำอะไรก็ได้แบบจะกินข้าวตอนไหนก็ได้ไปไหนก็ได้ออกจากบ้านง่ายกลับเมื่อไหร่ก็ได้แต่คือด้วยความที่เราโตแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็เขาพอมันมีอิสระมันก็เหมือนอยากไปไหนก็ทำได้อย่างเช่นแบบไปคอนเสิร์ตอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
คือคอนเสิร์ตมันเข้าถึงง่ายกว่าที่ไทยอย่างที่ไทยแบบคอนเสิร์ตทีก็ไปจัดแบบ Impact อะไรเงี้ยแบบเดินทางไปที2 ชั่วโมง คนก็เยอะแต่คือที่เนี่ยเหมือนเขาจัดเหมือนแบบเขาเรียกว่า
อืมอืม อืม
gig อะค่ะเป็นแบบเหมือนคอนเสิร์ตเล็กๆตามผับ ซึ่งแบบจุแบบคนแบบ100 200อย่างเงี้ยแบบคอนเสิร์ตครั้งหนึ่ง1,000
อืม
บาทถึง2,000 บาทอย่างเงี้ยราคามันย่อมเยาวกว่าเยอะแล้วแบบ แต่รู้สึกว่าเออคือถ้าจะไปอย่างเงี้ยมันเดินทางไม่ครึ่งชั่วโมงก็ถึงกลับก็ง่าย
อืม
เพนก็เลยเหมือนเลือกที่แบบคือถ้ามีคอนเสิร์ตอันไหนที่เฟนชอบไปก็ไปเลยแบบไม่ต้องคิดเยอะไปเลย
อืมมี
<chuckles> มีโอกาสก็ไปเยอะ
ที่ผ่านมามีไปของวงอะไรบ้าง
ๆอืมมีหลายวงเลยค่ะมีเคชิมี
มีหลายวง
โอวันเดอร์ค่ะแล้วก็มีโคนันเกร เยอะ <chuckles> ไล่ไม่หมดแบบเยอะมาก
โอ้ รู้จักเลยอ่ะคือไม่ได้เป็นสายดนตรีด้วยแหละ แต่ว่าอันเนี้ยคือเป็นแบบ คือทุกคนที่พูดมาคือดังมากๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือถ้าที่ไทยก็ราคาแพงอ่ะแบบ4,000 up
อ๋อเออเออเออใช่
อืมแต่ว่าแบบที่ต่างประเทศก็คือ1,000เดียวอย่างเงี้ยแบบชิวๆเลยแล้วแบบเข้าถึงศิลปินได้ง่ายแบบอยู่ติดเวทีเลยก็ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ในขณะที่อยู่ที่ไทยอย่างเงี้ยอยู่บนดอยได้ 4,000อะไรเงี้ย
ใหญ่ๆอืม เออเออ เอออ๋อแต่คือเหมือนแบบ วงที่ดังมากๆก็ตามเนี่ยคือเขาก็ยังแบบว่าไม่ได้ไปจัดคอนเสิร์ตที่แบบ เหมือนแบบใหญ่ๆ O2 อะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อ อ๋อคือมันก็มีอันที่ใหญ่ๆอะค่ะอย่างเช่นแบบ1975อย่างเงี้ยเป็นก็ไปมาก็ใหญ่อยู่แต่ว่าราคาถูกกว่าที่ไทยเยอะเลย
หรือว่า อืม
รู้สึกว่าเหมือนเขาก็แสดงดีกว่าที่ไทยไงไม่รู้เพราะเป็นไปดูที่ไทยเหมือนกัน <chuckles>
อ๋อเหรอ
เหมือนแบบ performance หรือแบบคือด้วยสถานที่มันดีกว่าของไทยอะค่ะ
อืมอืมอืมแล้วเวลาแกไปแกไปกับเพื่อน
อืม
หรือว่า
บางก็ส่วนใหญ่ไปคนเดียว <chuckles> ขี้เกียจชวน
เออ ใช่จำได้ว่าแบบเราก็ทักไป
<chuckles>
ไปคนเดียวค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยแบบหืม คอนเสิร์ตก็ไปคนเดียวได้เออเจ๋งมาก
<chuckles> คือเหมือนพออยู่ที่อังกฤษอะเหมือนแบบมันไปคนเดียวเยอะกว่าเพราะว่าเหมือนแบบบางทีชวนเพื่อนมันยากยิ่งเป็นอยู่แบบมหาลัยที่แบบเป็นมหาลัยเล็กอะค่ะเลยรู้จักคนไทยน้อยอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบพวกเพื่อนที่อยู่มหาลัยใหญ่อะบางทีอาจจะมีเป็นแก๊งใหญ่แต่เป็นอย่างเงี้ยไม่มีจะมีแบบรู้จักเป็นรายคนไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วบางทีเหมือนแบบ
แล้ว เนาะ อืม
เออมันชวนยากเหลือคนละสไตล์กันก็อ่ะขี้เกียจชวนไปคนเดียวดีกว่าง่ายดี
เออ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 เข้าใจเข้าใจเออดีแล้วอยากรู้อีกอันนึงแต่แกบอกทุกคนไปแล้วว่าแบบเพนชอบเที่ยวเที่ยวที่ทริปไหนประทับใจสุดที่ไม่ใช่ในลอนดอน
อะไรเงี้ย อืม
แบบไปไหนมาแล้วบ้างอะไปไหนมาแล้วบ้าง
อืม มีไปสกอตแลนด์ค่ะเป็นแบบไปทางไฮแลนด์ที่เป็นแบบพวกโซนภูเขาอะค่ะก็ไปแบบขับรถเลยเป็น road trip 5 วัน
อืม อืม
ขับรถเองก็สนุกดีแต่ว่าเหมือนตอนนั้นไปตอนแบบช่วงหน้าหนาวมันก็จะมืดเร็วแบบประมาณ 4 โมงมืดแล้วเพราะฉะนั้นเหมือนตอนขับรถแบบน่ากลัวมากแบบขับในหิมะอะไรเงี้ย
อืม
เออขับยาก
เออ
แต่ก็สนุกดีเหมือนได้ประสบการณ์
เออ
แล้วก็มีไป
อืม
คอร์นวอลอะค่ะโซนทางใต้แล้วก็ไปใช่โซนทางใต้เป็นทะเล
คอนวอล
อะไรนะคะ
สวยไหมคอนวอล
สวยสวยค่ะเป็นทะเลแต่ว่าตอนนั้นเป็นไปหน้าหนาวเหมือนกันก็เป็นแบบทะเลหน้าหนาวแบบก็หนาวหนาวแต่ว่าถ้ามันไปแบบช่วง
ดีนะ
summer อะก็คนน่าจะเยอะแบบเป็น high season คนแบบเล่นน้ำกันเล่น
อืม
surf อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
อืมแล้วก็
อืม
ที่ไปง่ายๆที่เป็นชอบที่สุดก็เป็น ไบรตันนะคะตรงเซเว่นซิสเตอร์มันจะเป็นแบบผาขาวๆอันนั้นนะเป็นว่ามันไปง่ายแล้วก็สวย
เออ ชอบ เนาะเนาะพี่ก็ชอบแบบทะเลสาบ แล้วก็เป็น hill แบบข้างบนสีขาวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
เออเออพี่ก็ชอบ ปีที่แล้วพี่ก็พาที่บ้านไปทุกคนก็ชอบมากเพราะว่าบรรยากาศแบบนั้นอ่ะ
อืม
มันหาจากที่ไทยไม่ได้ แน่นอน
อืมใช่
อืม เออดีมากเลย แล้วก็ โอเคมีคำถามจากทางบ้านนิดหน่อยเขาถามว่า เหมือนแบบ ละแวกเนี้ยมันมีแบบพวก museum มีอะไรแบบเนี้ย เยอะ อยากถามว่า
ใช่ค่ะ
ไปไหม <laughs> แล้วเป็น
อ๋อเคยไปมาหมดแล้ว <chuckles>
ไปหมดแล้วมีอันไหนที่แนะนำ
ก็คือมี เออ คือถ้าเป็นสายแบบทาง art เป็นแนะนำ Design Museum ค่ะเพราะว่าเหมือนแบบมันก็จะเกี่ยวกับพวก
ที่ไหนนะ
Design Museum ค่ะ
museum เหรอโอเคไม่เคย
อืมจะ อืมจะอยู่แถวตรง High Street เคนซิงตันนะคะ เป็น
อืม
แบบ museum เล็กๆที่ไม่ใหญ่มากแต่ว่าเหมือนทางด้านดีไซน์เขาก็จัดดีอะค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีแบบพวกexhibition บ้างบางช่วงค่ะ
อืมอืม
แบบให้ไปเล่นได้แล้วก็ที่ดังๆอีกอันก็National
อืม
History Museum ที่มันเป็นไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์อันนี้ก็น่าจะมีคนรู้จักอยู่
อืม
เพราะว่า
ใช่
เข้าไปปุ๊บไดโนเสาร์โครงกระดูกไดโนเสาร์เลยเอออันนั้นก็
อืมมันว้าว
มันว้าวเออดีมากเลย แต่ก็น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือที่อังกฤษเนี่ย ก็คือแบบเข้า museum ฟรีเนาะ แล้วก็
อ๋อใช่ค่ะ
ใจที่แบบว่าสนใจพวกแบบ museum อะไรเงี้ยไปเดิน museum วันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่คนอังกฤษด้วยกันเขาก็ชอบไปทำกันเนาะเออแบบพาลูกอะไรเงี้ยเข้า museum ตอน weekend ประมาณนี้โอเค ขอบคุณน้องเพรนมากเลยวันนี้รู้สึกว่าแบบคุยกันแบบชิลๆสบายๆเนาะเดี๋ยวอีก2อาทิตย์เจอกันอีกทีนึงอีก2อาทิตย์ก็คือเพรนจะมาอธิบายเล่าให้ฟังเกี่ยวกับตอนที่อยู่โคเวนการ์เด้นเป็นยังไงบ้างแล้วก็ช่วงปรับตัวในปีแรกที่มาอยู่อังกฤษเนาะว่าเป็นยังไง
ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะคะโอเคค่ะส่วนคนอื่นนะคะถ้าใครกำลังมองหาที่พักหรือว่าอยากจะได้คำปรึกษาในการ ขนย้ายของตอนนี้เรามี เขาเรียกอะไรอะ additional service เยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบหาแท็กซี่ทำบิลนะคะขนย้ายแพ็คของหรือว่าซื้อของให้เข้าบ้านอะไรอย่างนี้นะคะก็ยังไงเนี่ยถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อ BACCOM มาได้นะคะตาม Facebook นะคะหรือว่าใน LINE แอดก็ได้นะคะก็มีทีมงานนะคะคอยตอบอยู่นะคะ โอเคเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะก็ไปอีกย่านหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเฟรนรู้จักหรือเปล่ายูสตันกับวอร์เรนสตรีท ซึ่งมันเป็น
อืมรู้จักค่ะ
เออใช่ซึ่งอาทิตย์หน้าก็จะเป็นพี่นิวจะ มาแชร์เรื่องราวนะคะในการที่แบบอยู่ย่านนั้นให้ฟัง เนาะยังไงวันนี้พี่ขอบคุณน้องเฟรนอีกทีนึงนะแล้วก็เดี๋ยว
ค่ะ
เจอกัน <laughs>
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน